พื้นฐานมาจากวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ ทำให้การสื่อสารข้ามวัฒนธรรมมีปัญหาบ้างไหมคะอาจารย์
จะมีการสื่อสารแบบ high context communication
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สโมสร ซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้ด้านพหุวัฒนธรรม ภายใต้โครงการบริการวิชาการของสำนักวิชาศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของการสื่อสารในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมอย่างไรให้มีประสิทธิภาพค่ะ และในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรศศิมาจารุบุตรประธานกรรมการบริหารหลักสูตร ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาอาชีพ สำนักวิชาศิลปศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ ในปัจจุบันเราจะเห็นว่านักศึกษาต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจเข้ามาเรียนในประเทศไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นในมหาวิทยาลัยของเราเองก็จะเห็นว่ามีนักศึกษาต่างชาติจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเรียนร่วมกับนักศึกษาไทยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และถึงแม้ว่า ในมหาลัยของเราเองเนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ใช้ในการจัดการเรียนการสอน แต่ก็จะเห็นว่าในการสื่อสารกับนักศึกษาต่างชาติบางครั้งก็อาจจะมีการผิดพลาดในการสื่อสารเกิดขึ้นให้พบเห็นอยู่บ้างนะคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
ในฐานะที่อาจารย์มีประสบการณ์ในด้านการสอน แล้วก็การทำวิจัยทางด้านภาษา อยากจะให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าเราจะมีวิธีการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมอย่างไรให้มีประสิทธิภาพค่ะอาจารย์
ค่ะ คือภาษาเนี่ยนะคะจะมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
อาจารย์อติมาเคยสังเกตไหมคะว่าภาษาไทยของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับภาษาอังกฤษเนี่ยมีความแตกต่างกันในในหลายๆแบบหลายๆลักษณะเลย
ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นคำสรรพนาม ภาษาไทยเนี่ยเราจะมีคำสรรพนามที่เราเรียกขาน
ค่ะ
สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเรียกเรียกตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
บุรุษที่สองเราเรียก คู่สนทนาเนี่ยนะคะ ภาษาไทยเนี่ยเรามีสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเนี่ยก็คือ
อ๋อมี
มากมาย
ใช่
เช่นฉัน
อ่า เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์อ่า
ค่ะ และบางครั้งเราเรียกเราใช้คำว่า เขาตัวเองอย่างนี้นะคะซึ่งมั่นมันฟังดูอาจจะสลับกันนิดหน่อย
ค่ะใช
แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือ I
อืม อันเดียวเลย I
หรือถ้าเป็นหลายๆอย่าง
ค่ะ
บุรุษที่สองก็คือ you ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าหลายๆคนก็คือก็ยังคงใช้คำว่า you อย่างนี้ค่ะ
ก็ยังอืมค่ะ
คือความแตกต่างของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีที่มาก็คือพื้นฐานทางวัฒนธรรม
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือประเด็นหนึ่งคือเรื่องของสรรพนามความหลากหลายของของคำต่างๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ อย่างสุภาษิตต่างๆก็เหมือนกันอาจารย์อติมาเคยสังเกตไหมคะ เช่นภาษาไทยเนี่ยอย่างเราบอกว่า เราทำอะไรสักอย่างแล้วเราบอกว่าง่ายจังเลย
ค่ะ
เราจะเปรียบเปรยกับ
อ่าสุภาษิตเราไปว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าค่ะแล้วก็ใช้เปรียบกับ
ค่ะ
ผลไม้ที่เราที่เป็นผลไม้ใกล้ตัวเราเช่นคำว่ากล้วยแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้สำนวนว่า
ค่ะ ค่ะ
a piece of cake
โอเค อา
ซึ่งภาษาไทยเราวัฒนธรรมเราไม่มีขนมเค้กนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราจะบอกเขาว่า easy just like eating banana เขาก็จะแบบงงใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า อ่าเขาก็จะงงว่าเอ๊ะมันไม่ใช่คำเปรียบเปรย
อืม
ในวัฒนธรรมของเขา
ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนรู้ภาษาอะไรก็ตามนะคะเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมพื้นฐานด้วยเพื่อที่เราจะได้ใช้สำนวนนั้นได้ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าเรายังคงใช้ภาษานั้นภาษาภาษาต่างประเทศนะคะแต่เรานึกถึงวัฒนธรรมของเรามันก็จะเกิดการเข้าใจคลาดเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเข้าใจผิดในบางกรณีก็มีนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นตัวปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจหรือว่าเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะค่ะ
นอกเหนือไปจากประเด็นต่างๆเหล่านี้เรื่องของความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมีประเด็นไหนที่น่าสนใจที่นำไปสู่ทำให้การสื่อสารข้ามวัฒนธรรมมีปัญหาอีกบ้างไหมคะอาจารย์
อืมค่ะเขาจะมีทฤษฎีเลยนะคะก็คือจะมีนักวิจัยหรือว่าเป็นนักสังคมวิทยานะคะและมนุษยวิทยาเนี่ยชื่อเอ็ดเวิร์ดฮอลล์ค่ะเขาพูดถึงทฤษฎีการสื่อสารอยู่สองแบบนะคะคือเขาจะบอกว่าจะมีการสื่อสารแบบ
ค่ะ ค่ะ
high context
ค่ะ
communication กับการสื่อสารแบบ low context communication นะคะทีนี้แบบ
อืมค่ะ
high context communication เนี่ยคือ context ในที่นี้หมายถึงภาษาไทยเนี่ยแปลว่าบริบทบริบทก็คือสิ่งที่อยู่แวดล้อมเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะภาษาท่าทางอย่างนี้ค่ะซึ่งไม่ใช่คำพูดนะคะ
อืมค่ะ
หรืออาจจะเป็นสีหน้าของเรานะคะหรืออาจจะเป็นอย่างเช่นเราชี้ไปอย่างเงี้ยทีนี้ลักษณะของ high context เนี่ยไม่ได้ต้องใช้ข้อความอะไรมากนะคะคนที่อยู่ในวัฒนธรรมแบบ high context เนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดและมีมีความเข้าใจในพื้นฐานวัฒนธรรมเนี่ยร่วมกัน
อื
เหมือนกับที่เขากล่าวว่าคนรู้จักกันเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ
ม มองหน้าก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
มองหน้ากันก็เข้าใจแล้วบางคนเนี่ยเราแค่มองหน้ากันแล้วพยักหน้ากัน
ก็รู้แล้วว่าอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
อ่าก็รู้ละอ่าใช่ไหมคะ สังคมไทยเนี่ยอาจารย์อติมาลองทายซิว่าเป็น
อ่า
อยู่ในกรณีนี้ไหมคะ
อ่าคิดว่าสังคมไทยน่าจะมีพื้นฐานแบบเป็นแบบ high context เลยนะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างบางทีอะเราแบบมองหน้ากันบางทีแค่พยักหน้าให้เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแค่ขยิบตาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้เลยว่าบางทีอ่าบางทีแบบบางทีอย่างเช่นยกอย่างเช่นเวลาเรานินทาแอบ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าเราก็จะรู้ ค่ะ
gossip อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะบางทีแค่พยักพเยินหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้กันละว่าพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อ่า ค่ะใช่ เรา อ่าคนนั้นแหละอย่างเงี้ยนะคะอ่า ทีนี้อ่ายกตัวอย่างง่ายๆเช่นภาษาไทยเรามีคำมีข้อความภาษาไทย
ค่ะ
อยู่ข้อความหนึ่งซึ่งใช้กันแบบแพร่หลายมากติดปากมากคือคำว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยในในภาษาไทยเราเนี่ยปกติอาจารย์อติมาเราใช้คำว่าไม่เป็นไรในกรณีไหนบ้างคะ
ไม่เป็นไร ก็อย่างเช่น อ่า เพื่อนขอโทษ ทำอะไรผิดกับเราอ่า
อ่า
เราก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่า หรือว่าเราทำ
ค่ะ
อ่า เราทำอะไรให้คนอื่นเขาขอบคุณเรา
อ่า
เราก็ไม่เป็นไร
อ่า ค่ะ
อ๋อ อะไรทุกอย่าง คนไทยสบายๆไม่เป็นไรทุกอย่างค่ะอาจารย์
อืมใช่ไหมคะ เราเคยเราไม่เคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นไรในประโยคนี้หมายถึงอะไรเราไม่เคยรู้สึกสงสัย
อืม ใช่เพราะว่าเราจะเข้าใจด้วยอ่า
ว่าเอ๊ะ
ในบริบทใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรในที่นี้คือขอบคุณ หรือใช้ในการ อ่า ตอบรับการขอบคุณ หรือตอบรับการขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อืม
ใช่ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เหมือนภาษาไทยนะคะอันนี้จะเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษผิดบ่อยๆก็คือเวลาที่เช่นมีคนขอบคุณเรา
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะคะอย่างเช่นเขาพูดว่า thank you very much
เราก็จะตอบว่า
คนไทยหลายคนชอบตอบว่า never mind
อ่า ซึ่งเขาเข้าใจว่ามันแปลว่าไม่เป็นไร
ใช่
ค่ะ
ในภาษาไทยมันคือไม่เป็นไรซึ่งเราใช้ในทุกทุกโอกาสเลยแต่ภาษาอังกฤษเขาไม่ได้ใช้คำว่า
ค่ะ
never mind กับ
ค่ะ
thank you เขาใช้คำว่า
อ่า My pleasure uh, welcome อ่ะค่ะ
my pleasure you are welcome ใช่ไหมคะ เขาใช้ไม่เหมือนกันแต่
อืม
never mind เนี่ยอาจจะใช้ในกรณีเช่น um, I'm sorry I'm late อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
เวลาเราขอโทษใครเขาก็ไม่ได้ตอบว่า I'm uh, you're welcome
อ๋อใช่ใช่
ถูกไหมคะถ้าสมมุติบอกว่า
ค่ะ
oh I'm so sorry I'm late
อือฮึ
น้องอาจารย์เอ๋ไม่
ถ้าเรามา you're welcome เนี่ยเขาก็แปลก <chuckles>
มันก็แปลก เขาก็เอ๊ะทำไมเราพูดอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีเขาจะมีคำตอบเฉพาะ
อืม
สำหรับแต่ละ
สถานการณ์ค่ะ
สถานการณ์เช่นเรา เราขอโทษเขาก็จะ
อือฮึ
ต้องตอบว่า oh no problem
อืมค่ะ
นะคะ it doesn't matter not a big deal อะไรเงี้ยเขาจะมีข้อความแบบนี้หลากหลายมากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเขาเป็นสังคมอีกแบบหนึ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานอีกแบบก็คือ low context
อื
communication
ม ค่ะ
ทีนี้ low context หมายความว่าทุกอย่างจะต้องอยู่ในคำพูดนะคะคือเขาไม่สามารถจะพึ่งพาบริบทได้บริบทเนี่ยลักษณะสังคมของตะวันตกเขาจะไม่ไม่สามารถที่จะตีความสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในคำพูดนะคะ
อืมค่ะ อื
คือถ้าเราไม่พูดให้ชัดเจนเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ
ม ไม่เข้าใจงั้นก็จะเห็นว่า
เพราะฉะนั้น ค่ะ
อ่า สังคมบริบทของเราประเทศไทยกับของต่างชาติเนี่ยจะชัดเจนมากเรื่องของการใช้คำ
อืมไม่เหมือนกัน ใช
อื่
เพราะว่าความสัมพันธ์ของวัฒนธรรมของคนตะวันตกนะคะเขาจะมีความเป็นปัจเจก
มค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น individual อะค่ะสูง
ค่ะ
ไม่เหมือนคนไทยซึ่งเราสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดอย่างเราเรา
อืม อืม ไม่ต้องพูดอะไรกันมากใช่ไหมคะ
อ่า เราไปตลาดเราก็เรียกคุณป้าที่ขายของในตลาดว่าคุณป้า
อืม ซึ่งถ้าเราไปเรียก ถ้าเราไปเรียก อ่า คนอื่น อ่า ฝรั่งว่าคุณป้าเขาอาจจะไม่แฮปปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
เขาอาจจะใช่คือเขาจะไม่ได้ถือว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยเราจะเที่ยวไปเอ่อไปนับญาติกับคนทั่วไปหมดนะคะ
ค่ะ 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 อ่า อยากจะให้อาจารย์รบกวนช่วยยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นว่า
อืมค่ะ
ในความแตกต่างของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษที่เกิดขึ้นในการสื่อสารเนี่ยมีอะไรอีกบ้างไหมคะอาจารย์ที่เราพบเห็นบ่อยๆอะค่ะอาจารย์
อืมค่ะ อย่างเช่นอย่างเช่นเวลาปกติเราจะสมมติว่าเราจะขอทางนะคะเราเดินไปในที่ที่คนเยอะๆเนี่ยนะคะเราอยากจะขอทางภาษาไทยเราก็ใช้คำว่าขอโทษค่ะขอทางหน่อยนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ขอโทษนะคะอืมค่ะ ค่ะ
อ่าหรือเวลาเราทำผิดเราก็ขอโทษ
อือฮึ
ใช่ไหมคะมันก็คือคำเดียวกัน
ค่ะ
เหมือนกับคำว่าไม่เป็นไรเคสของไม่เป็นไรเมื่อกี้นี้นะคะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็เหมือนกันคือต่างกันอีกขอทางไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่า
ค่ะ
I'm sorry
อือฮึ
นะคะอาจจะมีใช้บ้างแต่เขาจะมักจะใช้คำว่า
Excuse me
excuse me หรือเวลาเราจะต้องการให้คนเอ่อเราจะเรียกความสนใจจากคนอื่นนะนะคะเราก็จะ excuse me เราก็เขาจะไม่บอกว่า
อืม
I'm sorry อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็แต่เขาใช้คำว่า sorry เมื่อเขาขอโทษนะคะอันนี้ก็ต่างกันก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันคือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
high context กับ low context ค่ะ
อ่า ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็จะเห็นว่าในการสื่อสารเนี่ย ไม่ว่าเราจะสื่อสารด้วยภาษาอะไรก็ตามเนี่ย ทุกท่านน่าจะเห็นว่าวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะให้การสื่อสารเนี่ยมีประสิทธิภาพมากเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆก็ตาม เราก็จะเห็นว่าเราควรจะเรียนรู้วัฒนธรรมของคนอื่นด้วยว่าวัฒนธรรมของเรามีความแตกต่างกับวัฒนธรรมของคนอื่นอย่างไรเพื่อลดข้อผิดพลาดในการสื่อสาร
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ศศิมาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ และก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลทางท้ายรายการด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ